กันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมคนเดิมเพิ่มเติมก็คือ ลงคลิปแล้ว เย้ เย้นะครับหลังจากที่ช่อง ของไอคนนี้มันหายเป็นหลายชั่วศตวรรษหลายชั่วทศวรรษแล้วเนี่ย ผมก็ได้กลับมาลงอีกทีนะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วผมลงไปว่าผมกลับมาแล้วไอ้เจ้าตัวมันก็ไม่ยอมกลับมาสักทีนะครับ2 สัปดาห์เข้าไปแล้ว ก็คือผมต้องไปเรียนจริงๆครับผมเข้าม.1ก็อะไรเยอะๆค่อนข้างเยอะนะครับเวลาลงอาจจะค่อนข้างน้อยผมก็ต้องตื่นเลยอีกนะครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับที่ช่วงนี้ค่อนข้างลงจะน้อยแต่ผมก็จะพยายามลงให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับเอาชีวิตรอด1วันนะครับไปเริ่มกันเลย let's go เอาชีวิตรอดนะครับ ชิลๆสบายๆนะครับ อย่างแรกที่ต้องพูดเลยก็คือเกมแหลกมาก อย่างแรกที่เราต้องทำเลยนะครับก็คือสเต็ปทุกคนเลยนะครับที่เพิ่งเริ่มต้นเล่น Minecraft ก็ต้องตัดไม้นะครับ ไม่ตัดไม้ก็หาทำอะไรไม่ได้นะครับ ตัดไม้เสร็จแล้วก็ต้องทำโต๊ะครับ เอามาเยอะๆเลย สติ๊ก2อย่างไอ้2อัน2แท่ง อันนี้1อัน แบบนี้นะครับ นี่เลยหรืออ้วกเนี่ย จากนั้นเราก็ต้องคราฟ ที่ขุดหินแต่ก่อนที่จะคราฟที่ขุดหินผมขอหาฟินก่อน คือผมต้องไปนรกนะครับ โอ้ยมันดวงซวยจัง โอเคได้ไปแล้ว โอ้ลืมขุดหิน ต้องขุดมาทั้งหมด10 2ดาบ2 pickaxe 3ขวาน3บนนั้น8 16ใช่16อัน ต้องการจำนวนทั้งหมด16อัน นะครับ ไม่ได้คิดมาจนตอนนี้โทรศัพท์ถ้าจะระเบิดเลย นะฮะ1 2ที่ขุด3แล้วก็เตาเผา4เรียบร้อยเราไปหาเตียงนอนกันดีกว่า วิธีการหาเตียงนอนที่ง่ายที่สุดนะครับได้ทั้งขนแล้วก็ได้ทั้งเนื้อ แหมฉลาดจริงๆเลย ไก่ เดี๋ยวผมขอเผาเนื้อสักครู่หนึ่ง ไม่มันเปลืองไปอ่ะมันต้องใช้ของรีไซเคิล ตอนนี้ผมหาไม้เพิ่มดีกว่า อีกอย่างหนึ่งที่ผมช่วงนี้หายไปอีกอย่างนึงนะครับขอแจ้งอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน ที่ผมหายไปคือผมเล่น Minecraft ก็จริงแต่ผมเล่นแต่ Minecraft PVP ใช่ผมเล่น Minecraft PVP ผมไม่กล้าคิดว่าฝีมือผมมันทุเรศอะ เล่นไม่เก่งอะ โอเค achievement เพิ่งขึ้นเพราะผมไม่เคยเอาชีวิตรอดเลยเล่นก็บอกแล้วเล่นแต่ PVP ก็ประมาณนั่นแหละ เรามาทำอะไรดี เราว่าเราสร้างบ้านกันดีกว่าไหมน่าสนใจ สร้างบ้านตนด้วยไหม เนินหินนั่นแหละ หนึ่ง บ้าน5 คูณ 5แล้วกัน3 4 5โอเค1 2 3 4 5มันเล็กไปปะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ผมก็กำลังโอเคนะ เผาเนื้อเสร็จยัง เสร็จพอดี และยังมีเชื้อเพลิงเหลืออยู่ก็เผาต่อ เพราะเชื้อเพลิงเก่ามันใช้ไปแล้วไง2 1 2 3 4 5จะมีการตัดต่อที่ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่า ผม ไม่ค่อยอาจจะลงคลิปอะไรเยอะมากนะครับผมก็เลยแบบ เวลาน้อยเพราะ3 ทุ่มผมก็นอนแล้วอะ ถ้าวันหยุดก็4 ทุ่มนอนได้ จะมาสร้างบ้านวันนี้ EP แรกไม่มีครับสร้างบ้านหลังแรก เรียบร้อยโอเคครับ พอได้มาทั้งหมด8บล็อกนะครับไม้ ได้มา32บล็อกนะครับ32ไม้อัดเดี๋ยว วางตรงนี้ก่อนโอเค ถ้าคลิปนี้มันดูแหลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะโทรศัพท์ผมก็ ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว ว่ากำลังโอเคเลยนะ ทางเข้าเป็นทางนี้แล้วกัน ใช้ประตูสร้างนะครับ ประตู2บาน แต่เขาให้มา3บานเชียว โอเค เพิ่งเห็นว่าตัวเองหิวแล้ว เดี๋ยววางนี่ก่อน เรียบร้อย เหลือปูหลังคา วางผิด ชึบ ชึบ โกนพลาดเหลือเกิน เดี๋ยวผมต้องไปหาไม้เพิ่มแล้ว โอ้โห ทำไมมัน drop เยอะอย่างนี้เนี่ย ก็รู้อยู่นะโทรศัพท์ไม่ดีอยู่แล้วยังจะให้มา drop ของเยอะอีก ตัดไม้ตรงนี้ละกัน เกม lag มากครับ ไม่ใช่ lag ธรรมดา lag ด้วย โอ๊ย คืนสิ โอเค ตัด ผมจะเหลือหลังคาไว้ประมาณรูเดียว ถ้าความจริงมันไว้ได้ปะ เพราะว่าเรามีประตูมันจะทำให้สว่างขึ้นไหม นี่ผมยังไม่รู้นะ อุ้ย มองลำบากมากเลย โอเค ไม่ค่อยมืด แต่มัน โอ้ my goodness เรายังไม่มีนี่เลยอ่ะ เรายังไม่มีขนแกะเพิ่มเลย จะคาบเตียงนอนได้ไหมเนี่ย โอ้ ขนแกะ เดี๋ยว มันคับร่วมกันไม่ได้อ่ะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง TamNoType ด้วยนะครับ ชื่อช่องใหม่และชื่อช่องสุดท้าย และผมก็จะอัพปกที่ขึ้นล่าสุดเป็นปกสุดท้ายแล้วผมจะไม่อัพอะไรใหม่ ตัด skin สุดท้ายที่ผมจะไม่เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกัน เมื่อชาติต้องการ